สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปนะครับที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบจุดหกเก้า จุดนะครับ ลดลงไป หนึ่งจุดห้าหนึ่ง จุดนะฮะ หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลบไปเล็กน้อยนะครับ ด้วยมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าลองไปดูนะเรื่องของการเคลื่อนไหวในระหว่างวันนะนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตลาดก็ผันผวนในทิศทางลงนะครับ โดยช่วงเช้านั้นก็ปรับขึ้นได้ในแดนบวกนะครับ ผมก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของความคาดหวังนะครับในการปลด Lockdown นั่นเองนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับ พอเข้าสู่ช่วงบ่ายปุ๊บเนี่ยนะฮะดัชนีก็ปรับลงเลยนะครับผม แล้วก็เป็นการปรับลงที่ค่อนข้างจะแรงด้วยในตอนช่วงแรกๆนะครับ ก่อนที่ช่วงท้ายตลาดนั้นนะครับ ก็จะ มีแรงไล่ซื้อกันกลับเข้ามานะครับ ก็ลดช่วงลบลงไปนะครับ ให้ติดลบไปเพียงเล็กน้อยนะครับ โดยทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาควันนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับลดลงนะครับ แล้วก็ตลาดเองก็ยังจับตาดูอยู่นะครับ เรื่องของ การประชุมนะฮะของ สภาประชาชนจีนนะที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะมีการ ส่งสัญญาณนะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ หรือว่าจะมีการ พูดกันถึงเรื่องของมาตรการกระตุ้นอะไรหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็นักลงทุนเองก็ยังดูค่อนข้างจะระมัดระวังตัวกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่แทนเดียวกับทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปด้วยนะที่เปิดตลาดมาตอนช่วงบ่ายตามเวลาบ้านเราก็ เป็นการปรับลดลงทุกตลาดเลยนะครับ โดยทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราในวันนี้นะครับ ก็พบผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้นอีกสามรายด้วยกันนะครับ สะสมก็อยู่ที่ สามพัน กับอีกสามสิบเจ็ด รายนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ก็ยัง สะสมรวมอยู่ที่ห้าสิบหกรายเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ทางด้านของ สภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ หรือว่าสมช.นะก็มีมตินะครับที่จะให้ต่ออายุพรกฉุกเฉินนะครับออกไปอีกหนึ่งเดือนด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการรองรับนะครับกับมากับด้าน ทางด้านของมาตรการการผ่อนคลายระยะที่สามแล้วก็ระยะที่สี่นะครับ ซึ่งก็จะ นำเสนอนะครับเข้าที่ประชุมสบคในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะ เสนอเข้า คณะรัฐมนตรีนะครับในช่วงของวันอังคารหน้านั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มเกษตรนะครับ หลักๆก็ไหลเข้าในหุ้น เอส ที เอ นะครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับหลักๆก็ไหลออกจากหุ้นกราฟ แล้วก็เป็นทางด้านของกลุ่มอสังหานะครับหลักๆก็ไหลออกจากหุ้น ซี พี เอ็น กลุ่มขนส่งครับไหลออกจากหุ้น เอ โอ ที แล้วก็การบินไทยนะครับ แล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับไหลออกจากหุ้น เค-Bank นั่นเองครับ โดยทางด้านหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ True นะครับ True วันนี้ราคาหุ้นขึ้นไปแรงถึง เก้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมซึ่ง การขึ้นของราคาหุ้น True เนี่ยก็ต้องบอกว่าตรงข้ามนะครับส่วนทางกับทางด้านของผลประกอบการนะครับโดยผลประกอบการไตรมาสแรกที่ออกมานั้นนะฮะก็ปรากฏว่าขาดทุนไปมากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ แล้วก็ยังมองว่าทางด้านของไตรมาสที่สองนี้นะครับก็อาจจะแย่กว่าไตรมาสแรกซะด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นผลมาจากเรื่องของ การแพร่ระบาดนะของโควิด สิบเก้า นะซึ่งก็ เป็นการแพร่ระบาดเต็มไตรมาสนั่นเองนะครับแล้วก็ ปีนี้นะครับก็คาดว่าทางด้านของผลประกอบการนั้นจะขาดทุนปกตินะครับเกือบ สองพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ ขณะที่ทางด้านของ เอส ที เอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นก็ขึ้นมาแรงนะครับ สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ทางด้านของ ผู้บริหารนั้นนะครับก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่า ทางด้านของ demand นะครับหรือว่าความต้องการ ในส่วนของตัวอุปสงค์ทางด้านของตัวถุงมือยางนะครับก็ยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็น่าจะยังต่อเนื่องไปจนถึง ช่วงของกลางปีหน้านะครับ ขณะที่อุปทานนะครับที่เป็นถุงมือยางนั้นก็ยังค่อนข้างที่จะมีจำกัดอยู่นั่นเองนะครับราคาหุ้นวันนี้ก็เลยปรับขึ้นไปได้แรงเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยของกนง.เมื่อวานนี้นะครับก็ยังคงปรับขึ้นได้ต่อนะครับก็เป็นทางด้านของหุ้นเช่าซื้อ leasing นะครับอย่างทางด้านของสวัสด์นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม ที ซี นะครับบวกขึ้นมาได้ ห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทางด้านของหุ้นธนาคารที่ปล่อยสินเชื่ออย่างทางด้านของ ทิสโก้นะครับก็บวกขึ้นมาได้ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เค เค พี ก็บวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น ธนาคารขนาดกลางนะครับแล้วก็มีการปล่อยสินเชื่อพวกเช่าซื้อต่างๆนั่นเองนะครับก็ได้อานิสงส์เรื่องของดอกเบี้ยที่ลดลงมาด้วยนั่นเองนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับก็วันนี้ราคาหุ้นลงไปอีก สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยราคาหุ้นลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนทางด้านของ Centel นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นนะครับลงไป ห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการ take profit กันนะครับเพราะว่าช่วงสองวันก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของ Centel เองก็ปรับขึ้นมาได้แรงด้วยนะครับ ขณะที่แนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สองนะครับของ Centel เองก็ยังมองว่าน่าจะยังแย่นะครับน่าจะยังปรับตัวลงต่อนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับวันนี้ก็ติดลบไป สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อมตะนะครับติดลบไป สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ พี อาร์ เอ็ม ติดลบไป สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พฤกษาโฮลดิ้งนะครับติดลบไป สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ take profit กันเช่นกันนะครับเพราะว่าวันก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นมาได้แรงด้วยนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับลงเกือบทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็ติดลบไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็ติดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของ Gold Spot นั้นนะครับก็ลดลงไปนะครับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก เหรียญกับอีก ยี่สิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทครับวันนี้ทรงตัวได้นะครับแถวแถว สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ